กราบสวัสดีสวีดันมิลซ่านะปั้นสลัดเชิญท่านก็อยู่กับจานทีตีมือแตกเจ้ากับเจ้าเดิม มา comeback เกม Way of Qilin เส้นทางวิถีแห่งกีเลนโอ้โหพูดอย่างกับเควัน มาวันนี้มาที่ทุน 1,000 บาท รุยกับ 1,000 บาทนะลดเสียงแป๊บหนึ่งเสียงความจานดังมาทุน 1,000 จะ8 บาทกันเด้อ8 บาท 30 หมู270 320ได้ปะ2 8 3 24เหลือ40 บาท ดึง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 ปล่อยไปเงียบเงียบก็ปล่อยไปปล่อยไปก่อนเงียบเงียบอ่ะ ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ เลข เฮ้ย 7 นะ7 9เออวาย สวย สวย มามันก็ตัว181บาท ยัง9 บาท 15มา โอเค มา ซื้อก่อน ซื้อกินนะจานสายซื้อกินนะ รุ่นอยากเขาเรู้อยู่ซื้อกินคืออะไร ดึง โอเค สวย มาคลิปนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกนะ ดูคลิปไปเรื่อยๆนะว่า จารย์พูดโค้ดลับว่าอะไร มา ดูคลิปอย่ากอคลิปกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะพลาดไปนะบอกเลยนะใครดูคลิปแล้วกอคลิปนะ ระวังจะพลาดรางวัลนะ เอช่องหนึ่งเอช่องหนึ่งโอ้โห มารางวัลเมกะ355ไป ซื้อมา675กำไร ต้องเกินนะ มาหมุนสู้ตายอีกหนึ่งหมุน ขอแตกสักดอกเน้นๆดิ อ๋อหอ เรียบร้อยขาดทุนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อหมุนต่อ สู้ตาย ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยจ้าหรือกดปุ่มติดตามนะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มจานพีก็กดเข้ามาได้เลยนะปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะกดเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีกิจกรรมแจกมากมายนะจ๊ะ มาใครยังไม่ไลค์ เพจ Facebook จานพีก็กดเข้าไปใน Facebook นะแล้วพิมพ์คำว่าจานพีตีมือแตกเลื่อนลงมาจะเจอเพจจานพีนะ คนไลค์ 13,000 นะ ลองไปเจอเพจปลอมใช้ไม่ได้เด้อโดนเขาหลอกเด้อ ไป ไปสวย ตายดิ ยังไง อีกตัวเดียว ให้กันบอกให้ ตึงตึงดึงดึงดึง โอ้ฟรีเกมไม่มาที นั่นน่ะ เดี๋ยว มา ซื้ออีก สายซื้อ เดี๋ยวซื้อให้ดูเอาใจสายซื้อหน่อย เห็นมีคนบอกมา จานครับซื้อฟรีเกมให้หน่อยครับผมเกมกิเลนนะฮะ พวกซื้อนี่สำหรับพวกแบบใจร้อนนะ อะ แต่พวกแบบซื้อฟรีเกมนี่แบบ ขี้เกียจเบ็ดหมุนอะแบบวัดดวงเลยอะ วัดดวงไปเลยอะ ไม่เต็มเหนียวเลยนะ น่าจะเกลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย มา ขอให้มันเลย675จะได้ไปซื้อฟรีเกมรอบต่อไป มา เจ็บอ่ะบหมุนอีก โอ้ช่วงนี้มาคูณน้อยนะ คูณ12โอเคสวย สวย มาหมุนรอบสุดท้าย วาย มา 64มาคูณ15หมดดอกกันแค่นี้ครับผม ขาดทุนประมาณ10 บาท15 บาทนะ ซื้ออีก มาซื้ออีก โหหมุนเยอะนะ แต่ตัวคูณไม่มี โอ้โหลุ้นอีกตัวคูณไม่มีแต่หมุนเยอะ ฮอตเฮดเลยหัวร้อนเลย เจออย่างนี้ ตัวคูณไม่มีแต่ตัวหมุนเยอะ ขอให้แตกเรื่อยๆละกัน ขอเคช่องหนึ่งมา โอ้โหขอเคได้ที ปุ๊บ อ่ะเนี่ย อะไรครับนี่ อะไรครับนี่ ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฝากกดติดตามกันด้วยนะ ช่องจานพีก็1,000ถึงจะ1,200 1,300นะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะกลุ่มฟรีไม่มีสล็อตสนุกสนุกเท่านั้นนะจ๊ะ มาอย่าลืมกดไลค์เพจจานพีกันด้วยนะโค้ดลับวันนี้คือ วิถีแห่งกิเลนโค้ดลับคือวิถีแห่งกิเลน ไป น่าจะ โอ้โห โคตรเบียวเลย bet 9 บาท ซื้อฟรีเกม bet 9 บาท เบียวจัด เออ ไป เออ วาย เออ มาอีก โอ้ย โอ้ถ้าเกิดเอมาช่อง3นะดูดิ ตายเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โหสุดท้าย194โอ้โห ซื้อฟรีเกมก็รวมก็1,396กำไรอยู่นะ จะบาลาเฮลยังวะ ส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมไหนค่าย PG ทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดขอเพียงแค่บอกมา ขอเพียงแค่บอกจานมา จานจะจัดให้เลย เออ เออ กำไรมา300โอ้ อะไรนะเนี่ยนะจะได้กำไรจากการซื้อฟรีเกมมันก็ยากหน่อยแหละ ส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรนะจ๊ะก็ฝาก ตามกันด้วยในช่อง จานพีตีมือแตกสำหรับนี้จานพีคงต้องขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า